รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 6 นะคะ ซึ่งรายการของเรายังคงเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล สันติวิธี รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของโลกให้เข้าใจได้ง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะ ผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากสถานการณ์โควิด -19 นั้นส่งผลกระทบต่อ SME อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โดยเรามีข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ที่บอกว่าเฉพาะไตรมาสแรกของปีนี้ 2564 ทำให้ SME นั้นต้องปิดกิจการไปแล้วประมาณ 20,000 รายได้ค่ะและวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งกับร้านอาหาร ทั้งกับธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กโรงแรม บริการขนส่งต่างๆ แน่นอน ส่งผลกระทบต่อปัญหาการจ้างงานนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจ SME ไทยในปีนี้ ปรับตัวลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามีข้อมูลจากการสำรวจของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมนะคะ ที่ระบุว่าปัญหาที่ทำให้ SME กลับมาฟื้นตัวได้ยากมากที่สุดค่ะ ก็คือเรื่องกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลงปัญหาการตลาดแล้วก็ปัญหาสภาพคล่องทางธุรกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามีข้อมูลดัชนีความสามารถทางการแข่งขันของ SME ไทย ในไตรมาส 3 ปีนี้ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบปี มาอยู่ที่ระดับ 46.9 แค่นั้นเองค่ะ แต่เมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมารัฐบาลเปิดประเทศผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างๆแล้ว ก็มีความหวังว่าดัชนีไตรมาส 4 จะดีขึ้นจะฟื้นตัวได้ แต่จะทำให้ SME ไทยสามารถฟื้นกลับมาฝ่าวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะมีข้อมูลออกมานะคะบอกว่าผลกระทบต่อสถานการณ์โควิด -19 ต่อเศรษฐกิจและธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SME ของบ้านเราในปี 2564 นี้อาจจะมีผลกระทบที่รุนแรงมากกว่าปีที่แล้ว 2563 ซะอีกซึ่งอาจจะทำให้ SME จำนวนมากต้องล่มสลายไปก็ได้คำถามคือจะมีมาตรการช่วยเหลืออย่างไรหรือผู้ประกอบการเองปรับตัวอย่างไรเพื่อจะกลับมายืนได้อย่างเข้มแข็งอีกในอนาคตเป็นไปได้หรือเปล่าวันนี้เราจะพูดคุยค่ะกับ The Key ของเรานะคะคุณแสงชัยธีรกุลวาณิชค่ะท่านเป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทยให้เกียรติมาเป็น The Key กับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณแสงชัยคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเมย์
ค่ะต้องถามก่อนจริงๆแล้ววิกฤตโควิด
ครับ
-19 เนี่ยเราเจอตั้งแต่ปลายมีนา ถึงเมษาปีที่แล้ว 2563 กับปีนี้ค่ะเต็มๆอีก 2564 ผลกระทบของปีนี้มันมากรุนแรงกว่าปีที่แล้วจริงไหมคะคุณแสงชัย
ก็จากการประเมินของสมาพันธ์ SME ไทยนะครับ
ค่ะ
ผลกระทบในเริ่มแรกของปี 2563 เนี่ยเราก็ตื่นตระหนกกันนะครับแล้วเราก็มีความกังวลอย่างยิ่งกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
ซึ่งก็ส่งผล นะฮะจากเรื่องของมาตรการอันเข้มข้นของภาครัฐในการที่จะเฝ้าระวังไม่ให้พวกเราติดเชื้อกันเยอะ
อืม
มันก็ส่งผลต่อ GDP ซึ่ง GDP ของประเทศก็ตกหล่นลงมาเหลือ 15.7 ล้านล้านบาทนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ราวๆเกือบๆ17
ค่ะ
ล้านล้านนะครับบาท ก็ในปีนี้เนี่ย โดยภาพรวมแล้วเนี่ยสภาวะความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการธุรกิจ SME เองเนี่ยดัชนีความเชื่อมั่นก็ยังต่ำกว่า 50 นะครับซึ่ง ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันควรจะเกิน 50 ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับพอต่ำกว่า 50 ปั๊บเนี่ยจากสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดซ้ำซ้อน
อืม
ในหลายระลอกนะครับ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาส 2 ที่เราทราบกันดีว่า
ค่ะ
เมษายนเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันทำให้การแพร่ระบาดมันออกไปในวงกว้าง
อืม
แล้วก็มีมาตรการต่างๆออกมาจนกระทั่ง เขาเรียกว่าเศรษฐกิจซึมเศร้า
ค่ะ
นะฮะโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นเฉพาะคนแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
มันมาถึง SME ทีนี้ SME เนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า SME กลุ่มที่เป็นไมโครเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
มีอยู่ประมาณ 2.6 ล้านคน
โอ้โฮค่ะค่ะ
ล้านราย นะครับมีอยู่ 2.6 ล้านราย
ค่ะ
ซึ่งกลุ่ม SME ที่เป็นรายย่อยเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาจะมี สภาพปัญหานะครับที่แตกต่าง นะครับจากกลุ่มธุรกิจโดยทั่วไป
ค่ะค่ะอย่างที่คุณแสงชัยพูดเมื่อสักครู่บอกว่า SME รายย่อยที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดแล้วทำให้รายได้หายไปเป็นจำนวนมาก 2.6 ล้านรายเนี่ยอันนี้จะหมายถึงกลุ่มที่ทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยคำถามก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยSME ของเราเนี่ยต้องปิดกิจการไปเป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนแล้วจริงๆกับกระทบกับ GDP ของประเทศที่บอกว่าหายไป2ล้านล้านบาทเนี่ย SME มีส่วนในส่วนที่หายไปนี่เยอะแค่ไหนคะ
SME SME คำถามแรกคือ SME ที่ปิดกิจการไปเนี่ย
อือฮึ
เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยปิดกิจการไปหลายแสนราย แต่ทีนี้การปิดกิจการเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นการปิดกิจการมีทั้งแบบถาวรและชั่วคราว
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นปิดกิจการแบบชั่วคราว
อืม
นะครับเพราะว่าจากสภาวะที่ ความไม่มั่นใจและสภาพคล่อง
ค่ะ
นะครับที่ยังไม่มีและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ
ค่ะ
transform ตัวเอง นะครับในการที่จะไปหาธุรกิจอื่นๆ
อือฮึ ค่ะ
ทำแทนนะครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดเมืองเปิดประเทศไปเมื่อวันที่1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไหมคะในมุมมองคุณแสงชัย
หนึ่ง ในโอกาสที่ผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะได้ผ่อนคลายกับสถานการณ์ที่มันตึงเครียดกันมาหลายเดือนเนี่ยมันมีผลทางด้านจิตวิทยา
ค่ะ อืม
นะครับในภาวะความเชื่อมั่นเองเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการเนี่ยก็ยังมีอีกจำนวนมากที่
ค่ะ
ยังไม่เปิด กิจการนะครับ
แล้วบางกิจการยังไม่ให้เปิดเช่นสถานบันเทิงผับบาร์ต่างๆอืม
ยัง ใช่ ใช่อันนี้ก็ยังยาวอยู่นะครับแต่ว่า บางรายเนี่ยเปิดได้ก็ยังไม่เปิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจจะดูทิศทาง
อือฮึ
สัก 2-4 สัปดาห์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้า 2-4 สัปดาห์เนี่ยสถานการณ์เนี่ยสามารถที่จะ ควบคุม ภายในประเทศได้ดีเนี่ยนะครับในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาแล้วเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ทำให้ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดและลดลงได้เนี่ยก็อาจจะมีการ
ค่ะ ค่ะ เปิดเพิ่ม
เปิดเพิ่มแล้วก็มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
คือหนึ่งแหละผู้ประกอบการที่ยัง wait and see ส่วนนี้คือยังไม่มั่นใจและประเด็นที่2ก็คือว่าคือเปิดมาก็อาจจะไม่คุ้มถ้าเกิดสมมุติว่ายังเหมือนยังไม่ได้เปิดมาอย่างปกติเต็มที่เช่นขายแอลกอฮอล์ก็ยังก้ำกึ่งๆอยู่แค่ในพื้นที่
ครับ
อนุญาตเฉพาะ4พื้นที่และยังเปิดได้ถึง3ทุ่มแบบทุกวันนี้ก็เลย
ครับ
รอดูก่อนแล้วกันใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาหลักๆของ SME เท่าที่ฟังคุณแสงชัยคือการเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนโดยเฉพาะมาตรการการช่วยเหลือจากภาครัฐที่ถึงแม้ที่ผ่านมาเกือบ2ปีแล้วที่เราเจอสถานการณ์นี้ภาครัฐจะออกมาตรการกู้เงินสำหรับรายย่อยแต่จริงๆเข้าไม่ถึงแค่ 30% เท่านั้นที่เข้าถึง ถูกไหมคะ
อัตรา success rate อยู่ประมาณเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะแต่จริงๆเนี่ยดิฉันเห็นรัฐบาลออกมาหลายรอบนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
63 แรกๆออกมาตรการช่วยเหลือเงินกู้ SME แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะยากเกินไปแบงก์ปล่อยยากก็เข้าสภากันจะผ่อนคลายรัฐบาลจะช่วยเหลือตอนหลังมีโกนังเก็บหนี้มีนู่นมีนี่เข้ามามันทำให้แบบ การปรับเปลี่ยนต่างๆของรัฐบาลมันทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้มากขึ้นด้วยไหมคะคุณแสงชัยหรือเหมือนเดิม
ผมเข้าใจว่าภาครัฐเองเนี่ยพยายาม
อืม
อย่างยิ่งที่จะทำให้ คุยกับภาคเอกชนนะครับวันนี้เราก็เห็นภาครัฐเนี่ยพยายามคุยกับภาคเอกชน
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือพอมันไปลงในวิธีปฏิบัติ มันไม่ใช่เป็นสิ่งอย่างที่ อยากจะให้มันเป็น
ค่ะ
กับดักในเรื่อง ของเกณฑ์กับดักในเรื่องของขั้นตอนวิธีการพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นอุปสรรค จริงๆแล้วไม่ SME เองเนี่ยเผชิญอุปสรรคในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องทุนเพียงอย่างเดียว
ค่ะ อืมอืม
นะครับ นอกจากเรื่องทุนแล้วเนี่ย การเข้าถึงนวัตกรรม
อ๋อค่ะ
เทคโนโลยี องค์ความรู้ต่างๆที่จะไป transform เขา
ค่ะ
นะครับไปแปลงร่างเขาเนี่ยให้เขาสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้อยู่กับธุรกิจ New Normal ใหม่
ค่ะ
ในการที่เขาจะทำธุรกิจต่อไปได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ กระบวนการเนี่ยมันต้องทำแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วมันจะต้องมีแพลตฟอร์มในการที่จะรองรับนะครับวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่า success rate ความสำเร็จในการเข้าถึงสินเชื่อผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ไม่เกิน 30% เราจะทำอย่างไรที่จะออกแบบมาตรการทำให้ 70% ที่เขาตกหล่นเนี่ยแล้วเขาเข้าไม่ถึงหรือเข้าไม่ได้ มาดูแลเขาตรงนั้น เราก็จะมี Database
อือฮึ
และเสร็จแล้วจะมีกระบวนการบ่มเพาะ
ค่ะ
นะครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้เขาเนี่ยกลับเข้าไปเข้าถึงแหล่งทุนได้
อืม อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะได้ใช้คำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
<laughs> ตอนนี้ทิ้งอยู่ 70%
<laughs> ตอนนี้ก็ เราเองเราเข้าใจดีว่า สินเชื่อออกต่างๆออกมามากมายนะครับแต่ว่าโดยความเป็นจริงเนี่ยก็ยังมีผู้ประกอบการจำนวนมากที่ยังเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึง ดิฉันเห็นรัฐพยายามเข้ามาค้ำประกันหรือว่าออกส่วนเพิ่มให้เยอะมากขึ้นก็ยังไม่เป็นผลก็ยัง success rate ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมคำถามคือไอ้ 70%ที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครข้างหลัง 70%ที่เหลือเนี่ยใครจะต้องเข้ามาช่วยช่วยด้วยวิธีการอะไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพสักนิดนึงได้ไหมคะคุณแสงชัย
จริงๆภาครัฐต้องมาร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็ทำเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่อีเวนต์แต่มันจะต้องทำเป็นภารกิจหลัก ที่สำคัญก็คือเราสมาพันธ์
อือฮึ
SME ไทยเนี่ยเคยเสนอเรื่องของกองทุนพัฒนา SME นะครับ
ค่ะ
ก็คือ การใช้กลไกนะครับ
อืม
วันนี้ 70% ไปไหน 70% ถ้าเรามีกองทุนแล้วให้เขาอยู่หมายความว่า คนที่กู้แบงค์พาณิชย์ไม่ได้ กู้แบงค์รัฐก็ไม่ได้
อือฮึ
จะไปกู้พิโก้นาโนก็ดอกเบี้ยแพงถูกไหมฮะ
ค่ะ
จะไปกู้หนี้นอกระบบก็ยิ่งโหด
ยิ่งโหดหนักเข้าไปใหญ่
เพราะฉะนั้น การที่เราเอาตัวก้อนตัวนี้นะมาเป็น
อือฮึ
sandbox
ค่ะอืม
วันที่ชอบเรียกกัน sandbox
ค่ะ
เอาตัวนี้เลยครับมาเป็น sandbox เป็น buffer
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยไหลไปอยู่พิโก้นาโนที่มีดอกเบี้ยสูง
อืม ค่ะ
แต่ให้มาเพิ่มขีดความสามารถมีกระบวนการในการเพิ่มขีดความสามารถตาม pain point เขา
ค่ะ
ว่าเขาตอนนี้เขาอ่อนเรื่องอะไร อ่อนเรื่องโลจิสติกอ่อนเรื่องอินโนเวชันใช่ครับ
เสริม ติดอาวุธให้เขาในเรื่องที่เป็น pain point ของเขา
ติดอาวุธให้เขาแต่ ละด้านเรื่องการตลาดเรื่องช่องทางการตลาด
ค่ะ
นะเรื่องการขายเรื่องบัญชีการเงิน
แล้วใครจะเป็นคนติดอาวุธตรงนี้สมาพันธ์จะช่วยกันทำหรือว่าภาครัฐต้องดูแลหรือยังไงคะ
รัฐกับเอกชนต้องร่วมกันทำฮะ
โอเคควรจะมีโครงการเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่ง
ควรที่จะเป็นหน่วยงานในการที่จะมาปรับ
เป็นหน่วยงานเลย
เพื่อที่จะมาทำ ในมิติของการที่เป็นกองทุนตัวนี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมีพรบร่างไว้อยู่ก็คือพรบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กองทุนพัฒนาวิสาหกิจ
อือฮึ
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเนื้อหาในรายละเอียดเนี่ยยังไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ
ค่ะ
นะฮะเราต้องการที่จะให้กองทุนนี้เนี่ย ขับเคลื่อน
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะ เสริมสร้าง SME ที่ตกมาจากแบงก์รัฐนะครับทำอย่างไรไม่ให้เขาตกไปอีกนะครับก็คือเอากองทุนนี้เข้ามาช่วยพยุง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ scale up เขา นะครับวันหนึ่งที่ถ้าเขาแข็งแรงเขาก็จะออกจากกองทุนไปอยู่แบงก์รัฐ
ค่ะ อือฮึ อืม
และเขาอาจจะไปอยู่แบงก์พาณิชย์ในอนาคต
อือฮึอือฮึ
ถ้าเขาเป็น S curve
อือฮึ
ในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นอกจากแหล่งทุนเมื่อสักครู่เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณแสนชัยพูดถึงคือเรื่องของการเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเป็นอนาคตของ SME ตรงนี้จะมายังไงเหลือจะทำให้ SME ทั้งหมดเข้าถึงตรงนี้ได้ยังไงคะ
มันเป็นปัญหาของผู้ประกอบการ SME ในการที่จะเข้าถึง ความเป็นนวัตกรรมนะครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจนะครับให้เขาปรับเปลี่ยนแนวคิดก็คือกระบวนการในการสร้างแรงจูงใจนะครับให้เขาเกิดการค้นหา สิ่งที่แตกต่างและตอบโจทย์วันนี้เหมือนกับว่าเราต้องทำในเรื่องของสองเข้าสองเห็น
ค่ะ
สองเข้าในที่นี้ก็คือ1เข้าใจอดีต ว่าในอดีตที่ผ่านมาสินค้าตัวนั้นบริการตัวนั้น
ค่ะ
มันเจออะไรมาบ้าง
อือฮึ
นะฮะ สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง เข้าใจที่สองก็คือเข้าที่สองก็คือเข้าใจปัจจุบัน เข้าใจปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วมันทำอย่างไรที่ทำให้วันนี้เราสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
ขายได้
ค่ะ
ทำตลาดได้ แล้วเราทำสองเห็นต่อจากนั้นก็คือ
อือฮึ
เราต้องมองเห็นฉากทัศน์อนาคต
ค่ะ
ว่าไอ้สินค้าธุรกิจบริการที่เราทำอยู่ในวันนี้เนี่ยนะครับฉากทัศน์ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
มันมีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
และมีโอกาส นะครับ เราจะมีคู่แข่งอย่างไรขึ้นในอนาคตแล้วเราจะเห็นตัวเห็นที่3เห็นที่2ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรา จะเห็นแกลบ
อืม
หรือช่องว่างทางธุรกิจ
ค่ะ
ในการที่จะ เติบโตต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเข้าใจอดีต
อืม
เข้าใจปัจจุบันนะครับเห็นอนาคต
อืม
แล้วก็เห็นแกลบนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME เนี่ยสามารถที่จะ transform ตัวเองได้
เอาล่ะคุณผู้ชมคะในช่วงแรกเนี่ยดิฉันคิดว่าเราเรียนรู้จากปัญหาที่ผ่านมาคุณแสงชัยไปแล้วนะคะเห็นบทเรียนจากในอดีตนะคะอยู่กับปัจจุบันเข้าใจปัจจุบันแล้วก็มีวิสัยทัศน์มองไปอนาคตเห็นช่องว่างต่างๆและควรจะมีพี่เลี้ยงอย่างที่ว่าพักสักครู่เราจะมาดูในอนาคตกันบ้างทิศทางของ SME ไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะรอดและจะรุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปกันได้ไหมและถ้ามีวิกฤตอีกจะฝ่าไปได้อย่างไรสักครู่ช่วงหน้ามาอันล็อกประเด็นกันค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นกับ The Key ของเราต่อในช่วงต่อไปนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะและถ้าคุณผู้ชมตอบถูกนะคะจะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ไปค่ะหนังสือที่มีชื่อว่าความเชื่อมั่นต่อสถาบันต่างๆและความพึงพอใจต่อการบริการสาธารณะพุทธศักราช 2563 โดยสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าค่ะ และสำหรับคำถามสัปดาห์นี้นะคะเราถามว่าผู้ประกอบการ SME ต้องปิดตัวลงภายในไตรมาสแรกของปี 2564 เป็นจำนวนประมาณกี่หมื่นรายระหว่างข้อที่ 1 ประมาณ 10,000 รายและข้อที่ 2 ประมาณ 20,000 รายถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม unlock ประเด็นช่วงสุดท้ายกับ The Key ของเราในวันนี้กันต่อคุณแสงชัยนะคะท่านเป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทยค่ะเมื่อสักครู่เราก็พูดถึงสิ่งที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคคืออะไรถ้ามองไปในอนาคตคุณแสงชัยคะทิศทาง SME หลังจากนี้จะรอดไหมจะรุ่งได้หรือเปล่าจะกลับมาเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้อีกไหมคะ
SME ยังเป็นเสาหลักและเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเราดูองคาพยพของ SME แล้วเราจะสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าในแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ย
อืม
SME เนี่ยจะมีสัดส่วนอยู่มากกว่า 90% ประเทศไทยมีอยู่ 99.5% นะครับแล้วมีการจ้างงานอยู่ประมาณ 70% ของการจ้างงานทั้งประเทศ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับประชากรไทยเนี่ย เมื่อผู้ประกอบการกับ SME และแรงงานรวมกันเนี่ยนะครับมีถึง10กว่า15
ค่ะ
ล้าน
อืม
กว่า15 ล้านคน
ค่ะ
คิดเป็นเกือบ1 ใน 4 ของประชากรทั้งประเทศ
อือฮึ ค่ะ
เราคิดว่า SME เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนต่อไปนะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลง SME เราอย่างไร ให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีให้ปรับตัวและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
นะครับสามารถใช้ นวัตกรรม
อือฮึ
ในการแปลงร่างตนเองได้สร้างความแตกต่าง
แล้วจริงๆเนี่ยเราถึงจุดต่ำสุดหรือยังคะคุณแสงชัย
ภาวนาให้ถึงจุดแล้วจุดต่ำสุดแล้ว
อืม ค่ะ
เราภาวนาให้ถึงจุดต่ำสุดแล้ว
คือทุกวันนี้มันก็ต่ำจนไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วใช่ไหมคะ
ต่ำ ถ้าไปต่อแบบนี้อีกเราบอกได้เลยว่า SME เนี่ย หนี้สินล้นพ้นตัวเพราะวันนี้เนี่ยคุณเมย์ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นให้ดีเนี่ยเราจะสังเกตเห็นหนี้ภาคครัวเรือน
สูงมากค่ะ
ทุกวันนี้สูงมากเป็นประวัติการถึง 93%
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
14 ล้านล้านที่เป็นหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยนะครับ 93% ของ GDP นะ มันเป็นสัญญาณอันตราย
อือฮึ
เพราะหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยถ้าเราไปดูปุ๊บเนี่ยมันจะมีหนี้ทั้งเรื่องมันจะ มียอดหนี้คงค้าง
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย
อืม
อยู่ประมาณ 55,000 ล้าน
ค่ะ
แล้วมันจะมีหนี้เพื่อประกอบ
อืม
ธุรกิจอยู่ประมาณ 40,000 ล้าน
อืม
นะฮะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยถึงแม้ณตอนนี้รัฐบาลบอกจะไม่มีการล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วก็ตามสมมตินะสมมติถ้ามันมีการล็อกดาวน์อีกเนี่ยมันจะกระทบกับ SME ไหมคะจะไหวไหมคะถ้าเจออีกหนึ่งรอบเนี่ย
ไม่ไหวแน่นอนเลย
ไม่ไหวแน่นอน
ไม่ไหวแน่นอนเลยเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยSME เนี่ยกลับมา restart up
อืม
นะฮะวันนี้เรากำลังเปิดประเทศเราจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
SME กลับมา restart up ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าคนให้กลับมาทำงานนะครับ
อืม
ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆลงทุนซื้อ
อืมอืม
บางอย่างต้องปรับปรุงใหม่
ค่ะ
นะครับใช้ไม่ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ cash flow ที่เราจะต้องมาใช้สำรองเกิดหยุดไปอีกรายได้ไม่มาไอ้ที่ไปกู้
มาทำ
มาทำจะทำยังไง
อืม
คนที่ไม่ได้กู้ไปยืมเขามา
ค่ะ
จะทำยังไงนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้ เป็น ภาวะที่เป็นวิกฤตขั้นรุนแรงนะครับมันจะกลายเป็นว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่า ICU
อือฮึ
กันหมด
ค่ะ
เตียงมันจะเต็ม
ค่ะใส่ท่อช่วยหายใจแล้วตอนนี้
นะครับ ท่อช่วยหายใจก็อาจจะไม่พอด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับ
สุดท้ายขอคุณแสงชัยสรุปสั้นๆสักนิดหนึ่งว่าแล้วโอกาสและความท้าทายในอนาคตของ SME คืออะไรคะ
เรายังมีโอกาสมีความท้าทายในอนาคตของ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี IoT
ค่ะ
ดิจิทัล ต่างๆ
Internet of Things ค่ะ
Internet of Things นะครับเราคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ บ่มเพาะ ทั้งวัยเด็ก
ค่ะ
ทั้งประชาชน SME แรงงานนะครับมันจะสามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยนะครับไปสู่ digital economy
ค่ะ
ได้นะครับรวมถึงภาครัฐเองวันนี้ก็ทำเรื่องรัฐบาล ดิจิทัลนะครับมันก็จะทำให้องค์คาพยพต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยพัฒนาไปอย่างถูกทิศทาง
ค่ะ อืม
BCG นะครับ Bio Circular Green Economy ที่ภาครัฐทำเป็นยุทธศาสตร์
ค่ะ
ของชาติ อันนี้ก็คือจะเป็นการ สร้าง มูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจสีเขียวนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม ค่ะ
วันนี้เราจะเห็นว่า ถ้าเราจะสามารถทำให้ประเทศไปรอด อยู่รอดอยู่เป็นอยู่เย็นและอยู่ยาวเราต้องมีความแข็งแรงเรื่อง Circular Economy
ค่ะ
ทำอย่างไรให้เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมีความเข้มแข็ง
อืม
มีความแข็งแรงนะครับเพราะการที่เราพึ่งพา นักท่องเที่ยวมากเกินไป พอถึงจุดหนึ่งเราก็จะเจอภาวะวิกฤต
ค่ะ
จากการที่เราขาดรายได้ส่วนนั้นไป
อืม
พึ่งพาภาคการส่งออกมากเกินไปนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าภาคการส่งออกเนี่ยแม้วันนี้เราจะดีใจกับภาคการส่งออกที่วันนี้เราส่งออกได้เติบโตขึ้นแต่ถ้าเราไปดูไส้ในเราจะเห็นว่าภาคการส่งออกจริงๆนะถึงเดือนกันยายนเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเราขาดดุลอยู่นิดนึงนะ
ค่ะ
ประมาณ 20,000 ล้าน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แม้ว่าจะโตแล้วก็จะโตคือปี 63เนี่ยเราเข้าใจว่า ภาคการส่งออกนี่อยู่ประมาณ
อือฮึค่ะ
7.3 ล้านล้าน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า 9 เดือน ประเทศเราเนี่ยทำได้ถึง 6.2 ละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไตรมาสเดียวเนี่ย1ล้านล้านเนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับเราคิดว่าปีนี้น่าจะโตกว่าปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า SME กับ นำเข้า
อืม
มากกว่าส่งออก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโจทย์ประเทศไทยเราจะทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยลดการนำเข้า
อืม อือฮึ ค่ะ
ภาคธุรกิจขนาดใหญ่ก็ลดการนำเข้า
อืม
พึ่งพา Circular Economy ให้มากขึ้น
ค่ะ
แล้ว transform SME เนี่ยให้มารองรับกับการธุรกิจที่ต้องนำเข้าสินค้าต้องนำเข้าจากต่างประเทศมันก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ในประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะมันก็จะต้อง
อืม
ช่วยกันนะ
ไปในแนวทางนี้
ในหลายภาคส่วน
อย่างที่คุณแสงชัยสรุปค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่มีโควิดขึ้นมาดิฉันก็เห็นคนพูดถึงเรื่องของความเข้มแข็งของการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในประเทศเพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเวลาเราเจอวิกฤตสถานการณ์โลกแบบนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่คุณแสงชัยฝากไว้ที่ฉันคิดว่าน่าสนใจมากจริงๆแล้วโอกาสและความท้าทายในอนาคตของ SME ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเตรียมตัวทั้งภาครัฐผู้ประกอบการเองนะคะที่จะต้องร่วมมือช่วยเหลือกันวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณแสงชัยธีรกุลวานิชค่ะประธานสมาพันธ์ SME ไทยที่มาเป็น The Key ของเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแสงชัยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเมย์ครับ
คุณผู้ชมคะและรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 6 นะคะ ก็ปรับเนื้อหารายการให้เข้มข้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราติดตามทั้งการเคลื่อนไหวทางการเมือง การขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยนะคะ และจะทำให้เรื่องการเมืองเข้าใจง่ายใกล้ตัวคุณค่ะ รายการ The Key ของเรายังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีช่อง 22 นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ และวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ คุณแสงชัยและดิฉันชนิดนันท์รวมถึงทีมงานทุกคน สวัสดีค่ะ